สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามาช้านิดนึงนะคะ ก็วันนี้จะเข้ามาทำดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ นะ ก็ ชาวราศีกันย์นะคะ ในช่องของหงเนี่ยจะดูเป็นแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นนะ ชาวกันย์ก็นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดนะคะ ระหว่างช่วงวันที่ 23 สิงหานะคะ ถึง 23 กันยานะคะ 23 สิงหาถึง 23 กันยา นะคะ ก็คือราศีกันย์นะ เราก็จะไปดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ความรักคนโสด คนไม่ชัดเจน คนมีคู่เป็นอย่างไรนะคะ หงขอเริ่มที่ชาวราศีกันย์ไม่ชัดเจนก่อนนะคะ ก็เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นะ ชาวราศีกันย์นะคะที่ ความรักไม่ชัดเจนนะ ช่วงนี้ คุณเองอาจจะมีการ ค่อนข้างจะอาจจะมีปากเสียงกันนะคะ อาจจะมีปากเสียงกัน เพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ต่อด้วย Temperance ก็คือ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทาง หรือมีการทะเลาะกันนะคะ มีปากเสียงกัน ก็เลยทำให้ช่วงนี้อาจจะ แยกกัน หรือว่าไม่คุยกันนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาลักษณะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ นะคะหนึ่งดาบก็คืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่มาจากแดนไกล หรือเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตในต่างแดน หรือเป็นคนที่อยู่คนละที่กับคุณก็ได้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง self-center ก็คือเอาแต่ใจนะคะ ไม่ค่อยได้คิดถึงใจคนอื่น แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง เจ้าชู้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหงรู้สึกว่าคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยในความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดมาก นะคะทำให้คุณคิดมากระแวงนะคะ มันมีเหตุการณ์บางอย่างอ่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย ไปเห็นไปรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวคนคนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะ อยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าอยากจะห่างออกมาจากคนคนนี้ก่อน นะคะ รู้สึก อาจจะมีความรู้สึกหึงหวงนะคะ ความรู้สึกวิตกกังวล นะคะ รู้สึกไม่สบายใจอ่ะ คิดมากนะคะ คุณเองอาจจะคิดมากเกินกว่าเหตุการณ์จริงอ่ะนะ 9ดาบตรงนี้นะคะ แบบแล้วยังมี5ถ้วยด้วยอ่ะ อารมณ์ตอนนี้แบบไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหงมองว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทรยศคุณอะคือเหมือนคนคนนี้ต้องมีใครแน่ๆนะคะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะคุณก็เลยตอนนี้คุณไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะไปต่อกับคนคนนี้ดีไหมนะคุณรู้สึกว่าหยุดดีกว่าไหมนะคะหรือว่าจะไปต่อแต่พอคุณหยุดน่ะคุณก็คิดถึงเขานะคะคิดถึงคนคนนี้คนที่ไม่ได้คุยเนี่ยนะอาการมันก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะกับความรู้สึกพอเข้าไปคุยก็รู้สึกว่านอยนะมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่พอห่างออกมาคิดว่าจะเลิกหรือว่าคิดจะไม่ไปต่อแล้ว ก็รับไม่ได้อีกนะคะรู้สึกเสียใจแค่ห่างกันไม่กี่วันคุณไม่ได้ยินเสียงเขาแล้วคุณก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีกันคนไม่ชัดเจนเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างหวั่นไหวนะคะ Temperance กับ Knight ถือดาบตรงนี้เนี่ยความรู้สึกมันปรวนแปร <coughs> นะคะเดี๋ยวก็อยากไปต่อเดี๋ยวก็อยากเลิกนะคะยังอารมณ์ของคุณยังไม่ stable นะคือกับความรู้สึกคนคือหงเข้าใจนะคะว่าการที่ <coughs> เราไปเจอคนประเภทแบบนี้เนี่ย มันทำให้เรา แบบเสียศูนย์เหมือนกันนะคะทำให้เราเสียศูนย์เหมือนกัน แล้วหงก็มองว่าถ้าเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันควรจะไปต่อดีไหมนะคะมันควรจะไปต่อดีไหมในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสำหรับคนไม่ชัดเจนนะคะหงขอเปิดไพ่ Romance Angel ให้นะคะว่าไพ่ Romance Angel เนี่ยเขามองยังไงเกี่ยวกับความรักของคุณตอนนี้นะคะ นะคะอันนี้ของคนไม่ชัดเจนนะ ขอดูหน่อยว่าค่ะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำหรืออยากจะบอกยังไงนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างชัดนะ คือเขามองว่านะคะคนไม่ชัดเจนเนี่ย ถ้าคุณไม่ happy เนี่ยนะคะคุณไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับความรักครั้งนี้ยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้จะใช่คนที่คุณจะมาแต่งงานด้วยไหมนะคะก็อยากให้คุณ retreat ออกมาก่อนนะอะไรที่มันทำให้คุณไม่สบายใจอะไรที่มันเป็นทุกข์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ way หรืออาจจะไม่ใช่คนที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณในอนาคตนะคะไพ่ก็เลยบอกว่าอาจจะลองห่างมาหน่อยไหมค่อยๆถอยออกมาหน่อยไหมนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะคะ คือถ้าคุณตัดสินใจได้นะ สิ่งที่มันดีๆหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรคุณจะไม่เสียเวลานะคะ clearly decide what you want so that it come to you now ก็คือตอนนี้มันเหมือนคุณกังวลคุณไม่แน่ใจนะคะคุณเขาเรียกว่าอะไรอะลังเลในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อไม่ไปต่อดีเขาคือพอถอยออกมาเราก็รู้สึกแย่รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีเขาเราอาจจะไม่มีใครเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ ไพ่อยากจะแนะนำว่าให้ถอยออกมาเถอะแล้วก็ตัดสินใจนะคะถ้าคุณตัดสินใจให้แน่วแน่แล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไงแล้วสิ่งที่มันดีๆมันก็จะเข้ามาทางคุณนะคะคือคนนี้ยังไม่เหมาะที่จะ ไปร่วมหอลงโลงอ่ะคนที่ทำให้คุณทุกข์อ่ะคุณเองจะรู้ตัวนะคะว่า เขาเนี่ยโอเคไหมจริงๆแล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่มันขึ้นเป็นเดวิลด้วยนะคะหงมองว่าจริงๆคนคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเขาก็อาจจะคุยกับคนหลายคน นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนก็นะคะเหมือนที่ไพ่แนะนำนะลองดูนะคะสำหรับคนโสดนะคนโสดเนี่ย เหมือนตัวคุณเองตอนนี้อารมณ์ไม่ค่อยจะโอเคกับความรักสักเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้อยู่ใน อารมณ์ที่จะมีความรักอ่ะมันเหมือนคุณใจคุณนะคะ รู้สึกว่าใจก็อยากมีความรักนะอยากมีใครสักคนนะอยู่คนเดียวมันก็เหงา นะคะแต่เวลาที่มีใครสักคนแล้วเนี่ยเหมือนคุณรู้สึกว่าแล้ว กลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะไม่ใช่คนดีนะคะหรือว่ากลัวที่จะคบไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์คุณจะล้มเหลวมันเหมือนเป็นเจ้าสาวหรือเจ้าชายที่กลัวฝนนะคือเวลาที่อยากได้ใครสักคนก็อยากได้คนที่ perfect อยากได้คนดีไม่อยากที่จะได้คนที่มาทำให้เราเจ็บปวดอีกแล้วนะคะคุณเองอาจจะเคยผ่าน ประสบการณ์การผิดหวังอกหักรักคุดนะคะมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเกลียดคนที่เจ้าชู้คุณเกลียดคนที่ลังเลคุณไม่ชอบคนที่ รักเผื่อเลือกนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ ไม่แน่ใจในความรักนะคะคนโสดก็เลยยังไม่อยากที่จะมีคนรักในณช่วงเวลานี้นะหงมองแบบนั้นนะคะยังคิดมากอยู่ยังกังวล นะคือไม่อยากเสียเวลานะคะยังไม่อยากเสียเวลา นะคะสำหรับคนที่ มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ยช่วงนี้ หงมองว่าคุณเองเนี่ย ต้องระมัดระวังคำพูดนะคะระมัดระวังอารมณ์นะเพราะว่าช่วงนี้โอเคสถานการณ์มันอาจจะพาให้คุณเนี่ยเครียดนะคะ5ถ้วยไนท์ถือดาบ Temperance อารมณ์คุณอาจจะไม่นิ่งอ่ะคือด้วยความที่มันหงุดหงิดนะคะทำอะไรก็ทำไม่ได้ในช่วงนี้มันมีตัวจำกัดไปหมดเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะคะอนาคตบ้านเมืองรวมถึงความสัมพันธ์ของคุณนะคะรู้สึกว่าคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยแปลกๆนะคะคุณรู้สึกว่าคนนี้เปลี่ยนไปนะคะจากเมื่อก่อนที่เคย มั่นคงหรือว่าดูแล take care คุณอย่างดีนะคะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าคนของคุณน่ะ เขาอาจจะชอบไป เขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาว่างเยอะไหมอะนะคะอาจจะไปชอบ ดูหนังนะคะหรือ เล่น การพนันไหมนะคะหรือไปในสถานที่ที่มันไม่น่าจะไปหรือว่าไปแฮงเอาท์นะคะในช่วงนี้นะคือทำอะไรที่คุณมองเห็นแล้วมันไม่ใช่เวลาที่มันควรจะทำนะคะหรือ มีอาการแปลกๆนะคะมีโทรศัพท์โทรเข้ามาแปลกๆนะคะคือคุณรู้สึกแล้วว่าคนคนนี้เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่ามันมีอิทธิพลของไพ่เดวิลนะบางคนก็อาจจะมี เขาเรียกว่า คือคนรักของคุณอาจจะไปคุยกับคนอื่นหรือมีคนอื่นเนี่ยติดต่อเข้ามาคุยกับเขานะคะไม่ว่าจะผ่านมาทางโซเชียลมีเดียหรือทางไหนก็ตามนะคะรู้สึกว่า เหมือนเขาจะค่อยๆแสดงออกนะในตัวตนของเขาหรือเปล่านะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ดีนะ เป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะแต่ว่าช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาหรือว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะมีวิบากกรรมหรือว่ามีบททดสอบต่างๆเข้ามานะคะมายั่วยวนเขาอะนะคะว่าเขาจะใจแข็งไหมนะมันเหมือนเป็นบททดสอบความรักของคุณด้วยนะชาวราศีกันนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยหงมองว่าแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะมันกำลังจะคือมันจะผ่านไปด้วยดีนะคะมันจะคลี่คลายไปด้วยกาลเวลาหรือว่า พอว่าเวลามันผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หายนะคะคุณอย่าไปเครียดนะคะไม่ต้องเครียดนะคือคนเราอ่ะมันก็มีหลายอารมณ์ในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันบางครั้งมันก็มีวอกแวกมีอะไรบ้างเพราะว่า สมัยนี้เราก็ต้องเข้าใจนะคะว่านะโซเชียลมีเดียมันค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะมันเข้าถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่คนแก่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้หงมองว่าเขาก็อาจจะมีใครเข้ามาคุยกับเขาทางออนไลน์นะหรือมีการคุยกันมีความสัมพันธ์นะคะมีการความคิด มีคนมายั่วยวนอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือนะคะคุณอย่าเพิ่งเครียดนะมันเป็นพลังงานโดยรวมเขาอาจจะช่วงนี้ชอบเข้าไปดูอะไรแบบนะโป๊ะนะชอบเข้าไปดูอะไรที่มัน18บวกนะคะตามโซเชียลมีเดียนะเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะช่วงนี้ทำไมชอบดูTikTok ดูอะไรก็ดูแบบสาวๆที่เขาออกมาเต้นแบบโอ้โหนะคือแบบจะออกไปแนวแนวนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ Devil นะแล้วก็มีไพ่ของ communication ขึ้นมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะเขา อาจจะมีเวลาว่างเยอะก็ได้นะคะอาจจะ work from home นะบางครั้งมันก็เครียดก็ดูอะไรที่มันเพลินๆแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายนะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นตัวคือเวลาที่เขามีงานทำมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กลับไปโฟกัสเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าคุณเองอาจจะเครียดอาจจะเห็นแล้วแบบกลัวว่าจะมีใครเข้ามาวุ่นวายกับเขาหรือเปล่านะคะสำหรับคนมีคู่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวมันก็นะคะจะคลี่คลายมันจะดีขึ้นคุณเองอาจจะ ไปเดินทางไปเที่ยวกันก็ได้นะคะหาเวลาไปอยู่ด้วยกัน2ต่อ2หรืออยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกก็ได้เดินทางไปทางน้ำอ่ะนะคะไปทะเล ไปน้ำตกไปกินข้าวนะริมแม่น้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะมันจะได้ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันก็ดีขึ้นด้วยนะคะทีนี้ ไปดูซิว่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะลัคนาราศีอะไรบ้างที่อาจจะเข้ามาสัมพันธ์นะคะกับชาวราศีกันช่วงนี้นะคะ นะไปดูสินะคะมีราศี กุมนะคะราศีมีนนะคะ มีกุมมีมีนแล้วก็มีธนูนะคะตรงนะคะธนูกุมมีนนะคะที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ช่วงนี้นะก็มีมังกรด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีกันนะอย่าไปเครียดนะคะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวมันเองนะคะไพ่6ดาบตรงนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนชาวราศีกันนะคะพบกันใหม่เดือนพฤศจิกายนนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ